โดยปกติแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนใหญ่ที่เราเลือกก็คือพวกกลุ่ม Dumbbell Barbell หรือว่าเคเบิลนะครับหรือจะเป็นลักษณะที่เป็น bodyweight ในท่าวิดพื้น เราจะฝึกอยู่ในกลุ่มนี้เป็นหลัก แต่ยังมีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่เราสามารถใช้ฝึกได้นะครับ อุปกรณ์นั้นก็คือที่เราเรียกว่ายางยืดนะครับยางยืดเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ แต่ที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็คือที่เป็นลักษณะ resistance tube นะครับ resistance tube นะครับยางเนี่ยจะเป็นท่อนะครับ เราจะมีในรูปแบบที่เป็นแบบไม่มีผ้าหุ้มหรือมีผ้าหุ้มก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีมือจับให้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดฝึกได้ง่ายนะครับ ไม่รู้สึกเสียดสี ถ้าฝึกกับยางยืดนะครับ ก็จะมีหลากหลายท่าให้เราสามารถฝึกได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่ามีท่าอะไรบ้าง ในท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นท่า standing chest press นะครับ เราจะเอายางยืดนะครับมาแขวนในระดับกลาง แล้วคราวนี้เราจะหันหน้าออกนะครับ พอหันหน้าออกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าฝึกกับยางยืดจะเป็นท่ายืน เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องจะทำงานอยู่ตลอด แต่ในท่ายืนเนี่ยเราจะยืนได้หลากหลายนะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งง่ายที่สุดก็คือ ยืนแบบเท้านำเท้าตาม แบบที่สองคือยืนแบบเท้าคู่ และแบบที่สามอาจจะเป็นยืนแบบเท้าชิดนะครับ เราสามารถเลือกได้ มือจับนะครับจะไว้ด้านล่าง เอายางยืดไว้ด้านล่างมือนะครับ ข้อดีก็คือยางจะไม่เสียดสีกับมือขณะที่เราทำการฝึกนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าสมมุติเราปล่อยมือหรือกำไม่แน่นยางอาจจะหลุดจากมือเราได้นะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่ยางยืดอยู่บนแขนของเรานะครับ ข้อดีก็คือเวลาปล่อยมือเนี่ยจะยังมีความมั่นคงอยู่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือยางยืดอะครับจะเสียดสีแขนของเราขณะที่ทำการฝึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกครับว่าเราถนัดแบบไหนนะครับทำได้ทั้งสองแบบนะครับท่าแรกก็คือท่า standing chest press นะครับเราจะยืนลำตัวตรงแล้วก็ดันออกนะครับ เป็นลักษณะนี้ดันออกเนี่ยจะเป็นการต้านแรงกับยาง แต่จังหวะกลับเนี่ยยางจะดึงเรากลับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือจังหวะกลับเราต้องชะลอนะครับแล้วดันออกจังหวะกลับต้องชะลอไม่ให้ยางดึงเรานะครับ เป็นลักษณะนี้ การเพิ่มความหนักนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนสีของยางให้มีความหนักมากขึ้นนะครับ หรือเราอาจจะเดินออกไปให้ไกลขึ้นนะครับ ยางก็จะมีความหนักมากขึ้น เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะอยู่ในส่วนของท่าแรกนะครับ คือท่า standing chest press ส่วนในท่าที่สองนะครับจะเป็นท่า standing chest fly นะครับ เราจะหันหน้าออกเหมือนกันนะครับ เราจะเป็นลักษณะที่เป็นกางแขนนะครับ ท่าเนี่ยจะเหมือนกับท่า cable chest fly เลยนะครับ แต่เราจะแค่ปรับมาอยู่ใช้กับยางยืดนะครับ วิธีการยืนเหมือนเดิม เราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ set up เหยียดแขนมาด้านหน้าก่อนนะครับ ให้แขนต่ำกว่าระดับหัวไหล่เล็กน้อย เกร็งลำตัว แล้วก็กางแขนออก แล้วหุบเข้าเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่การฝึกกับยางยืดเนี่ยการปรับความหนักจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับการใช้เครื่องเคเบิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับความหนักที่ง่ายอย่างที่หนึ่งก็คือการเดินออกไปนะครับ แต่ในท่าเนี่ยอาจจะไม่หนักมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีอีกท่าหนึ่งก็คือท่า single arm chest fly นะครับ วิธีการ set up ก็คือเราจะสอด handle เข้าไปนะครับให้อยู่ในโหมดของ single hand mode นะครับ แล้วเราจะยืนหันข้างแทน พอยืนหันข้าง ลักษณะนี้นะครับ มือเราจะ set up อยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วหุบเข้ามานะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้หุบเข้ามาอยู่ประมาณกลางลำตัวของเรานะครับ ประมาณลักษณะนี้นะครับ คราวนี้น้ำหนักตอนนี้จะค่อนข้างเยอะ แล้วมุมที่เราดึงกับยางจะค่อนข้างเต็มที่นะครับทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเราทำงาน แต่สิ่งที่จะทำงานด้วยก็คือพวกกลุ่มหน้าท้องที่อยู่ฝั่งเดียวกัน สะโพกที่เราต้องโฮเอาไว้ให้ได้นะครับ จะอยู่ในท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราฝึกท่า chest fly แล้วไม่ค่อย feel มาก เราสามารถปรับมาใช้ท่า single arm chest fly ได้ เราจะรู้สึกว่ามันยากขึ้น แต่ว่าเราจะ feel ไปที่กล้ามเนื้อหน้าอกได้มากขึ้นนะครับ ส่วนในท่าที่สามนะครับจะเป็นท่า single arm เหมือนเดิมครับ แต่เป็นท่า single arm chest press นะครับ เราจะเป็นลักษณะจับข้างเดียวนะครับ เลือกก็ได้ครับ เอายางไว้ด้านล่าง หรือว่ายางยางไว้ด้านบน แต่คราวนี้เราจะยืนหันหน้าออกเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วดันออกไปด้านหน้า พอเราทำข้างเดียวเนี่ยโอกาสที่ยางจะดึงเราให้ตัวเราบิดเป็นลักษณะนี้ครับมี เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำหน้าที่ทำให้ตัวเราตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักที่เราใช้จะมารวมอยู่ข้างเดียวทำให้เรารับน้ำหนักที่เยอะขึ้น กล้ามเนื้อหน้าท้องไม่ balance ซ้ายขวาทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นท่านี้ก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่เริ่มทำได้แล้ว แล้วอยากฝึกให้หนักขึ้นนะครับ ในท่าถัดไปนะครับจะเป็นท่า incline press นะครับ เราจะแขวนยางยืดเนี่ยไว้ระดับต่ำนะครับ ไว้ระดับต่ำแล้วเราจะหันหน้าออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จับยางยืดนะครับท่าเนี่ยจะคล้ายๆกับท่าที่เราใช้ดัมเบลแล้วนอนบนบาร์นั่งปรับเฉียงประมาณ สามสิบ องศานะครับในท่า dumbbell incline press แต่อันนี้เราจะใช้ยางยืดนะครับยืนหันหน้าออกจะยืนรูปแบบเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับ set up แขนอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วดันออกเป็นลักษณะนี้นะครับมุมจะทะแยงขึ้น สิ่งที่เราต้องระวังคือยางจะดึงเรากลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องเราต้องโฮไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ดันออก เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นท่า incline fly นะครับส่วนใหญ่ท่านี้เราจะฝึกกับเคเบิลนะครับแต่เราสามารถใช้ฝึกกับตัวยางยืดได้นะครับให้เราหันหน้าออกนะครับจับแขนเนี่ยเป็นลักษณะที่กางแขนอยู่ข้างลำตัวนะครับไม่ต้องกว้างมากเป็นลักษณะนี้แล้วดึงแขนมาให้ต่ำกว่าประมาณหัวไหล่เล็กน้อยหรือประมาณแนวหน้าอกของเรานะครับแล้วก็ลง ดึงขึ้นจังหวะลงชะลอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดึงขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับเหมือนกับท่าที่เราเล่นในท่า Cable Incline Fly เลยนะครับสิ่งที่ทำงานเพิ่มก็คือพวกกลุ่มหน้าท้องที่จะคอยช่วย stabilize ไว้ได้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ และทั้งหมดก็คือท่าฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกกับยางยืดนะครับแต่ยางยืดเนี่ยสามารถฝึกได้ทุกๆส่วนของร่างกายเลยนะครับถ้าใครสนใจและมีคำถามที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ